บ้านสวนหมูกี้ สวัสดีค่ะ อันนี้คือกระถางนะคะ เอาเป็นไซส์นี้แล้วกันเนาะ
Okay.
7-8 นิ้วนะ บอนต้นไม่ใหญ่ รองด้วยแผ่นพลาสติกนะ DIY เนี่ยค่ะเศษๆมานะคะ รองก้นกระถางไว้หน่อย ดินจะได้ไม่รั่วไหล ถ้ามีถ่านใช้ถ่านได้เลยนะคะ ถ่านนี่ดีมากนะ รองก้นกระถาง ถ่านนี้จะเป็นแหล่งอาหารเสริมของคาร์บอนใช่ไหมคะครับ แล้วก็ธาตุรองอื่นๆ ลดหลั่นลงไปนะคะควบคุมความชื้นนะ ป้องกันพวกเชื้อรากันแมลงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือจะเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะ จุลินทรีย์ที่จะช่วยป้องกันโรครากเน่าต่างๆ นานา จะช่วยป้องกันจุลินทรีย์ไม่ดีไม่ให้แบบมาแผลงฤทธิ์กับไอ้ต้นไม้ของเราได้นะคะ
Okay.
จริงๆ ถ้ามีเยอะกว่านี้ใส่ไปเลยสลองก้นไปเลยนี่มีแค่ 2-3 ก้อนก็มาใส่เพราะว่ายังไม่ได้เผานะถ่าน
ยังไม่ได้เผานะถ่าน
คือเศษไม้เศษท่อนไม้ที่เพิ่งจ้างช่างเขามาตัดเนี่ยเยอะมากรอบๆบ้านนะยังไม่มีเวลาไปเผาเลย ก็จะเผาถ่านมาใช้กับต้นไม้ใบหญ้านี้ได้ประโยชน์ดีนะคะถ่านเนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญเลย ถ้ามีถ่านป่นอะไรก็ผสมไปในดินปลูกด้วยได้เลยนะ คือเราเป็นแบบ เกษตรสายคลีนเกษตรไม่มีเคมีเป็นตัวช่วย แล้วก็เนี่ยใช้พวกสารชีวภาพรอบๆตัวเนี่ยค่ะ ปลอดภัยแล้วก็หาง่ายนะคะบางคนก็จะใช้กาบมะพร้าวสับหยาบนะคะ
Okay.
แช่น้ำก่อนนะลดสารแทนนิน ซึ่งจะมีผลต่อ การเจริญเติบโตของพืชเราเนี่ยนะคะต้นกรวดก็ได้นะคะเสกให้น้ำระบายได้ดีนะถ้าใช้ถ่านก็จะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นมาอีก อย่างที่เราบอกไปแล้ว แต่ถ่านแล้วก็ยังไม่เผานะคะแต่จะเผาถ่านใช้เองเพราะว่าคือซื้อเขาก็ไม่มันก็กระสอบนึงมันก็แพงนะ250-300กระสอบใหญ่ก็ใช้ได้นานนมแต่ว่า คือเรามีอยู่แล้วทรัพยากรรอบๆบ้านเนี่ยมีก็พยายามจะใช้ ถ้าไม่มีใช้อันนี้คุณผู้ชม โฟม ไม่เป็นโฟมเก่ามันก็จะมีเหมือนไฟฟ้าสถิตติดนิ้วหน่อย โฟมนี่เนี่ยเขาก็ผลิตขึ้นมาแล้วนะอันนี้เป็นเศษโฟมเหลือเราไม่ได้ซื้อใหม่นะคุณผู้ชมเป็นเหลือเยอะแยะรอบๆบ้านเก็บไว้ไปผสมซีเมนต์ปั้นกระถางปูน มันก็จะได้น้ำหนักที่เบานะ แล้วก็ใช้ไอ้พวกวัสดุโลกร้อนเนี่ยให้มันคุ้มค่าที่สุดก่อนที่มันจะย่อยสลายนะคะ ถ้าเผาก็จะทำลายชั้นโอโซนใช่ไหมทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกนั่นนี่โน่น เอามารองกระถางก็คือโฟมเนี่ย ก็จะ มีข้อดีก็คือเขาจะคงรูปนะคะเขาจะไม่ยุบเหมือนกาบมะพร้าวนะนานๆไปก็ดินก็ไม่ยุบอะไรเงี้ยนะ น้ำหนักเบาอันนี้คือ ข้อดีของเขานะ เวลาขนส่งอะไรเนี่ยปลูกต้นไม้ขายนี่ใช้โฟมได้แต่เป็นโฟมเศษเหลือๆที่เรามีอยู่นี่คือดินปลูกที่เราผสมเองนะคะประกอบไปด้วยดินถุงนะดินถุงแถวบ้านนี่แหละถ้าได้เป็นดินก้ามปูก็ยิ่งดีนะจะมีธาตุไนโตรเจนที่ค่อนข้างสูงกว่าดินทั่วไปถ้าไม่มีก็เอาดินถุงมาไม่ต้องร่อนก็ได้นะคะแต่ว่าถ้ามีก้อนดินเหนียวหรือก้อนใหญ่ๆ
Okay.
ปนมาก็บี้ๆหรือว่าแยกออกไปนะมันจะทำให้รากเดินไม่ดีก็ทราย1ส่วน ทรายหยาบหรือทรายละเอียดทรายก่อสร้างส่วนปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกเก่าๆนะคะ1ส่วนนี่ก็ใช้แค่นี้นะคะ3อย่างแต่ถ้ามี option เสริมมีเป็นเศษใบไม้แห้งๆผุๆที่เราหมักไว้เอามาใส่อีก1ส่วนผสมพวกใบมะขามแห้งเก่าๆผุๆลงไปด้วย ก็ได้นะคะเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าบอนเนี่ยเขาจะเจริญได้ดีในดินที่มีสภาพเป็นกรดหน่อยๆก็คือ5กว่าๆถึง6อะไรอย่างเงี้ยนะ ไอใส่พวก ใบมะขามนี่ก็ทำให้แบบมีความดินอมเปรี้ยวนิดนึงอะไรเงี้ยนะ <laughs> เขาบอกว่าจะช่วยให้บอนกัดสีได้ดี แล้วก็มีอยู่หลังบ้านนะ เป็นต้นมะขามของเพื่อนบ้านที่กิ่งเขาแบบ ยื่นมาแถวบ้านเราแล้วไอ้ใบมันร่วงแล้วกวาดมาใช้อันนี้นะผสมลงไปแล้วนะคะนี่
Okay.
กากกาแฟแห้งที่ตากแห้งแล้วนะคะต้องเน้นว่าตากแห้งแล้วจะได้ไม่มีเชื้อราอะไรปนมาเนาะก็ใส่ประมาณ1ถ้วยตวงนะหรือว่า2กำมือนี่ก็ได้นะถ้าไม่มีก็ตัดไปแล้วก็ปูนขาวสัก1กำมือหลวมๆ2ช้อนโต๊ะขาวทางการเกษตรหาไม่ยากนะคะซื้อก็ไม่แพงหรอก ก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะเพิ่ม option เสริมอีกตัวหนึ่งตอนที่เรา ใส่ลงปลูกนะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ ใส่ลงไปในกระถางปลูกเนี่ย จะเป็นสูตรดินที่ใช้กับพวก บอนสีไม้ใบต่างๆนานานะก็จะไม่พลิกแพลงมากไปกว่านี้ก็คือ หลักการของดินก็คือให้ร่วนระบายน้ำได้ดีแล้วก็มีธาตุอินทรีย์วัตถุพอประมาณนะคะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
ใส่ลงไปสักครึ่งกระถางก่อน แล้วก็วางส่วนที่เราตัดมาเนี่ยลงไป หลังจากนั้นก็ ลืม option เสริมเมื่อกี้บอกจะใส่เสริม
option เสริมนะคะ
ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยเร่งดอกเร่งสีขั้วดอกแข็งแรงอะไรเงี้ยใช้ได้ทั้ง พืชผักสวนครัวต้นไม้ต่างๆนานาแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับส่วนประกอบนี้จะมีมูลไก่ไข่มูลโค โคโลไม้นะคะ มูลไก่ไข่ก็ขี้ไก่เลยเนาะ ขี้ไก่เนี่ยใช้กับพวกไม้ดอกอะไรนี่ดีนะคะ เขาจะมีฟอสฟอรัสสูงกว่าพวกขี้วัวขี้ควายเนาะ
Okay.
แล้วก็จะใส่ไปอันนี้ก็คือถือว่าเป็นเคล็ดลับก็ว่าได้เนาะซื้อเขากิโลแล้วแค่35เองไม่แพงนะกิโลนึงก็ใช้ได้ตั้งนานเพราะเราใส่ไม่เยอะ ใส่ไปเพิ่มไปหน่อยถ้าไม่มีก็ไม่ต้องนะคะ เนี่ยโรยๆไปอันนี้ ก็คือตามปริมาณที่เขาบอกในซองนั่นแหละ กระถาง2นิ้วให้ใส่ได้ประมาณ10กรัม10กรัมนี่เราก็ไม่เป็นนั่งชั่งตวงดิจิตอลนะคะก็ประมาณช้อนชาไม่พูนเนาะเราจะกะประมาณนั้นเวลาไปใส่แคคตัสอะไรก็ใส่ได้ไม่องไม่อวบ ใส่ลงไปนะคะอันนี้เราใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะก็พอ กระถางใหญ่ว่าก็ไม่ต้องใส่เยอะแค่เสริมๆนะคะไอ้หลักๆเนี่ยเราก็ใส่ไปแล้วเนาะก็เป็นปุ๋ยคอก แล้วก็จากกาแฟนะ หลายอย่างเสริมพลังกันแล้วก็เอาดิน ใส่ปุ๋ยอันนี้เราก็ต้องเอาดินกลบด้วยนะคะให้ปุ๋ยทำปฏิกิริยานะเราจะไม่โรยไว้หน้ากระถางนะประมาณนี้ คือเพิ่งปลูกนี่มันก็ต้องไม่ต้องใส่เต็มกระถางมากก็ได้เพราะว่าเขายังไม่ได้ใช้ง่ายสารอาหารก็ต้องรอ ฟื้นตัวอะไรอีกนะ เรียบร้อยค่ะปลูกบอนสี น่าจะสายพันธุ์ไหนก็ประมาณนี้นะคะประมาณนี้หลักการเดียวกัน
Okay.
เราไม่ต้องเอาก้อนกรวดก้อนหินอะไรมาโรยทับนะเพราะว่าเขาก็จะแตกหน่อ เบบีอะไรออกมาอยู่แล้วนะก็จะเกิดรอบๆนี่นะคะอันนี้ก็รดน้ำรดน้ำพอชุ่มนะคะแต่ไม่ต้องแฉะนะเพราะว่ารากนี่ยังไม่เดินนะเพราะเราเพิ่งปลูกใหม่ การดูดน้ำไปใช้นี่ยังทำไม่ได้เต็มที่นะแค่นี้ค่ะ ก็ไปวางไว้ในที่ร่มหรือรำไร ห้ามออกแดดนะคะให้เขาตั้งตัวได้แล้วเราก็บางคนก็เลี้ยง แดดร้อยฝนร้อยนะไว้ในที่แจ้งเลยเขาก็จะสีที่จัดจ้านแต่ว่าจะมีปัญหาใบไหม้อะไรบ้างนะคะ แต่ถ้าเขาเลี้ยงเพื่อการค้าเนี่ยเขาก็จะแบบเลี้ยงในที่แบบโดนแสงพอประมาณสัก 60-70% นะหรือว่า ทำเป็นโรงเรือน พรางแสงอะไรเงี้ยนะคะ โอเคเนาะอันเนี้ยปลูกบอนก็แค่นี้ค่ะ
Okay.
หรืออาจจะอบในถุงก็คือการควบแน่นนั่นเองนะคะเพื่อให้ต้นไม้ฟื้นเร็วและเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะแล้วค่อยกลับมาอัปเดตการเจริญเติบโตของเจ้าบอนสีนารายเรืองภพต้นนี้นะคะรวมไปถึงวิธีการปลูกเจ้าบอนเบบีนารายเรืองภพที่ติดมาด้วยกันและวิธีการล่อรากเขี้ยวน้อยๆ2เขี้ยวรวมไปถึงชิ้นส่วนของหัวบอนสีที่เราตัดเป็นชิ้นเล็กๆทั้งหมดนี้ติดตามได้ในคลิปหน้านะคะ
Okay.
ขอให้มีความสุขกับการปลูกบอนสีหรือไม้ดอกไม้ประดับอื่นๆ
ช่วยเสริมบรรยากาศของบ้านให้ร่มรื่นสวยงาม เพิ่มออกซิเจนเพื่อสุขภาพที่ดี
และยังเป็นการเพิ่มความสุขได้ง่ายๆด้วยต้นไม้รอบๆตัวเราค่ะ